กู
เจอแน่
ส่งมาเลย
เฮ้ยนักมวยออกมาเลย นี่ของกูเป็นไงสูงยาวเข่าดี
สุดยอด
เป็นไง
เป็นไงของกู
มวยคนหล่อแต่มาสายมาก
มา3 ทุ่ม
ครับผม
อย่าพูดด้วยปีใหม่
วันแรกของปี
นักรบไทย กรุงศรีอยุธยาต้องการคุณ พร้อมที่จะตายเพื่อชาติกันหรือยัง ถ้าพร้อมแล้วเดินหน้ามาหนึ่งก้าว ใครส่งพ่อไวยพจน์มาต่อยมวย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ไฟ หงจิตเป่า
แล้วหัวหน้าเขารับลิเกแต่ละคนเนอะ
ทำไม
ทำไม
รับไปชอนมาคนแรกมึงดูเดี๋ยวเป็นไงอะ
ทำไมอ่ะ
เบาหวานขึ้น
แล้วไอเนี่ย
ไอ้นี่ความดันเริ่มมาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ที่เขารับมันมาเนี่ยเพราะว่าเจ้าภาพจะบ่นลิเกบอกโอ้โหทำกับข้าวมาตั้งเยอะไม่กินไม่หมดเลยไง
บ่นว่า
เลยรับไอ้นี่เข้ามาคน
อ๋อเอามันมาช่วยกิน
ไอ้ห่าแดกยังป้น
เอาช่วยเจ้าภาพแม่ครัวจะได้มีกำลังใจ
เออ
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อฟุกครับ
พร้อมที่จะตายเพื่อชาติหรือยัง
ผมไม่เคยสู้คนนะพี่
น่าจะไม่เคยแปลงด้วยแหละ พร้อมครับพี่
แปลงชาติ
ถ้าพร้อมแล้วไปถอดชุด
โอ้ มึงพร้อมหวังงานเดี๋ยวดู
เขามีคุณสมบัตินะ
เป็นไง
อะไรวะ
อย่างน้อยๆเขาก็ไม่ได้เหม็นแค่ปากกันแล้วกันนะ
เหม็นอะไรอีก
เหม็นตั้งแต่หัวจดตีน เหม็นเปรี้ยวด้วย
อนาคต
นั่นดีแล้วใช่ไหม
ดีครับหัวหน้าเดี๋ยวดู นี่เป็นไงไม่ทับมึง
เป็นไง
หลังมีสิวเหมือน
มึงนี่ช่างสังเกตนะ
นี่สุดยอดเอ้ยนักมวยมึงจักรแล้ดำเหมือนนักมวยกูเปล่า ไม่น่าอายหุ่นเลยเอ้ยมึงอย่าไปหยองดิ
ขอบคุณพี่แกนนะครับ
ไปสู้มัน
ครับ
เฮ้ย
สู้มันรอแป๊บนึง
โอ้โห ที่ผายแล้วกล้ามปิ้น
เฮ้ยอย่าช้านะเดี๋ยวไปพิจิตรไม่ทัน
แพ็ก ถ้าพร้อมแล้วขอเชิญนักมวยทั้งสองฝ่ายทำการไหว้ครูครับ
เอ้ยเอ้ยสวัสดีครับนี่เขาเรียกว่าทักทายศัตรู
ทักทาย ทักทาย
ผูกมิตรกับศัตรูเขาจะได้ไม่ทำร้ายเรา นักชกฝ่ายไทย
นี่ครับ
ไอเดือนเกื้อนเต็มหลังครับ
ช่วยเดือนเกินเต็มหลังเลย
ไอเดือน
นักชกรามันครับ น้องข้าวผัดวัดกำพร้า น้องข้าวผัดวัดกำพร้า
นี่เฮ้ยเฮ้ย
เป็นนักชกคนเดียวครับที่มาถึงโรงลิเก3
ไม่เป็นอะไร
ทุ่มตรง
นั่น รถมันติด
อย่าเซลมากน้ำตาคอแล้ว
น้ำตาอะไรไปคอล่ะน้ำตามันอยู่ที่ตา ไม่เป็นไร
เฮ้ย
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
แพ้มันเจ็บหนอ
แพ้มันเหม็นนะ แพ้โอ้โห
ไปสู้ดิ
เอาน่ะ
นี่ดิ
เอาคุยที่หัวหน้ายังหันหน้าหนีเลย
อย่าไปกลัว
ครับ
โอ้ยเร็วมากๆเลย
เป็นไงครับ
กูเป็นแม่ทัพกูหนีไม่ได้
เขาต้องปักหลักไง พร้อมยัง
พร้อมพี่ เหม็นจริงเลยแกล้ง
เจ้าตัวไม่ได้กินหรอก
ผมไม่มั่นใจ
นายทำดีที่สุดแล้ว
แม่งใส่กางเกงเดฟตูดด้วย
พร้อมไหม
รักสุด
นี่ไซส์ใหญ่สุดแล้ว
พร้อมป่ะ
พร้อมครับ
เฮ้ย
ๆเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยมึงเล่นทีเผลอเหรอไอ้นักมวยรามัน
ใครเอาขี้เฟี้ยงกูเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วกติกาห้ามต่อยเต็มขัดห้ามสั่งข้าวผัดมากินกันถ้าพร้อมแล้วชก
เฮ้ย นักมวยที่ไหนสั่งข้าวผัด
เสียงปีกองดังขึ้นครับ มวยรามันกับมวยกรุงศรีจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเขาทั้งสองเข้าฮุกวงในฮุกวงในฮุกวงใน ไทยเข่าขวา
เฮ้ย
ผัดไทยเข่าขวาไทยฟัง
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยมึงรามัน
มึงโกงดิวะ
หายประสาทเสีย
เฮ้ย มึงอยู่
เดี๋ยว
รามัน
มึงใจเย็นๆเดี๋ยวกูไปช่วยพูดให้ใช่ไหมล่ะรถมันติดใช่ไหม
โอ้สมองไปแล้ว
มันเลยต้องช้าหน่อย
ผมกังวลไปหมดแล้วเนี่ย ดูดิเขียนคิ้วเป็นสะพานปลาเลย
ไม่ต้องกังวลไม่ต้องกังวลเดี๋ยวกูไปมึงลามันเดี๋ยวให้เขาพากเอ้า
พร้อมแล้ว
ชก
เสียงปีกองดังขึ้นครับเข้าฮุกวงใน ฮุกวงในฮุกวงใน
ทุกคนเลย
รามันเข่าขวา ให้เข่าซ้ายเข่าซ้าย เข่าขวา
หาเข่าซ้ายไม่เจอ
เข่าซ้ายเข่าขวาซ้าย เดี๋ยวก็ได้ก็ได้จังไร ไม่ไรเนี่ย
กำลัง
โอ้ต่อยเลย ต่อยเลยต่อยเลย
จริงปะเนี่ย
ต่อยเถอะ
ทำเป็นเล่นมันเรื่องจริงปะเนี่ย
เอามึงงงเลยมึง
กูไม่เชื่อฟุกกูไม่เชื่อ
มันเป็นมุกพี่
มันเหม็นเลย
เฮ้ยกูว่าเมื่อกี้มึงไปนอนตรงไอ้ตะกร้าปลาเก่าเขาป่ะ
ไม่มี
ไม่กล้าต่อยอ่ะพี่
ต่อยเถอะ
อายเสียภาพพจน์หมด
โอ้โหเดี๋ยวว่าพด ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกกองดังขึ้นครับ
ใครเข้าไปถ่าย
จดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องรามันเตะขวา รามันเตะขวา รามันเตะขวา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  ขวา ขวา พี่
ขอเตะสักทีได้ไหม
เฮ้ย
ทนไม่ไหวไหม
ชิบหายตาเริ่มเหลืองแล้ว
ทนไม่ไหวใช่ไหม
ไม่รอดแน่เลย
พากให้ผมสักทีนึง
ถ้าทนไม่ไหวเดี๋ยวพี่ช่วยเดี๋ยวพี่ช่วยเสียงปีกกองดังขึ้นครับ รามันเตะขวา เตะขวาใครทนไม่ไหวหันมายิ้ม รามันเตะขวาใครหันมายิ้มเตะขวา ยิ้มเตะขวายิ้ม เตะขวา
พี่ ไออันมันลายอีกมา
เดี๋ยวมันก็มา มันก็มา
พาไอผมขอออกอาวุธหน่อย
ผม เดี๋ยวทำให้ พร้อมแล้ว ครับ มึงไหวไหมเนี่ยไอ้ฟุก
ตายงานนี้
รามัน
สู้เขานะ
เตะขวา ใครทนไม่ไหวหันมาออกอาวุธ เป้งหมดยกที่หนึ่ง เชิญครับเข้ามุมครับกรรมการให้น้ำ
แยกเลยแยกเลย
ดูแลครับ ไม่งั้นน็อกเลยเนี่ย
สู้เขานะโดเรม้อน
โอ สุดยอดเลย เออ
รู้มาก รู้มาก
รู้ลิเกนานวัน
นั่ง นั่งเลยนั่งเลย หูไม่น่าเชื่อขนาดกางเกงในเขายังขอบเหลืองเลย
เออ
โอ้ให้น้ำให้น้ำ
เกมจะลมเห็นมันด้วย
มันเป็นสีเหลือง
เออ
ให้น้ำ
เนี่ยมึงดูดิมึงดูดิมึงโยกซ้ายมึงโยกขวาเดี๋ยวถีบเลย
โอ้ยเดี๋ยวเก้าอี้เขาแตก
โอ้ไม่ห่วงคนเลยเหรอพี่
โอ้โหเก้าอี้เขาพังหลายตังค์เลย
เดี๋ยวมึงมาต่อยกูดิเอ้ย
นักเลงซะด้วย
เอาละครับ
นะครับ
ระแวงแล้วมวยมึงระแวงอะไรวะ
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกกองดังขึ้นยกที่สองเริ่มได้
เอาละ
มาแล้วครับไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วจ้อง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 ไถเข้าฮุกวงในฮุกวงในไล่มือกันไปไล่มือกันมาไล่มือไปไล่มือมารามันสะบัดหลุดรามันศอกขวา แตกแตก
เฮ้ย แตกแล้ว
แตกแล้ว
แตก
แตก
แตกหน้าแตกหน้าแตก
แตกแตกโอ้โหไม่ไหว กรรมการวินิจฉัยดูแล้ว
เป็นไงครับ
นิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
เอ้ยเลือดเข้าตูดไปแล้ว
เลย
เลือดไหลเข้าตูดไปแล้วครับ
เขามีแต่เลือดเข้าตา
เข้าหุกวงในหุกวงในหุกขึ้นไปหุกขึ้นมาหุกไปหุกมารามันสะบัดหลุดรามันต่อยขวา
โอ้โห
แตกแตกครับจันแตกแตก แตก โอ้โห
โอ้โหมาเติมไม่หยุด
ดูจากลักษณะแล้วนิดหน่อยนิดหน่อยยังต่อยได้
เป็นไงครับ
โอ้ แม่น่าจริงๆเลย
แตกแตก
แตกแตก
แตก
แตกแล้ว
แตก
แตก
อุ้ยโดนอะไรทำไมแตกง่ายจัง
โห กรรมการเห็นท่าไม่ดีครับ
เป็นไงฮะ
ตูดเหนียวหมดตอนนี้ ผมมีความคิดเห็นว่าพานักมวยไปล้างตูดก่อนดีกว่าครับ
ล้างตัว
พี่พูดอะไรอะพี่
ถามก่อนว่า
จานทำแผลก่อน
ดู
จานทำแผล
เลือด
โอ้โห
นี่มึงต่อยมวยหรือโดนรถชนนะ
ว้าว
ทำแผลด้วยครับ
ทำแผลทำแผลจานทำแผล
คัดเลือดคัดเลือดคัดเลือดออกคัดเลือดออก
เนี่ยนักสู้
ดีนะ
เป็นนักมวยที่สกปรกที่สุดเลย โอ้
ปิดเอาไว้ปิดอุดแผลเอาไว้อุดแผลที่แตกเอาไว้ดีมากจับไว้ พันตอนนี้แพทย์สนามกำลังพันแผลครับรอสักครู่นะครับตัดไปที่โฆษณากันสักครู่หนึ่งเราถ่ายให้ดูไม่ได้เพราะเดี๋ยวโดนแบน
ครับ
ครับผมสถานีโทรทัศน์ของเรา ตอนนี้
มีเซ็นเซอร์มีเซ็นเซอร์
สนับสนุน
ไม่สนับสนุนความรุนแรง
สนับสนุนความรุนแรง
ครับผม พร้อมแล้วครับอาจารย์
ไปสู้ไปสู้
ถ้าพร้อมแล้วเสียงปีกกองดังขึ้นอีกครั้งยกที่สาม ยกที่สามเดินทางมาถึงแล้วท่านผู้ชม ใครทนไม่ไหวใครออกอาวุธใครต่อยซ้าย ต่อยซ้าย ใครต่อยซ้าย ต่อยซ้าย ไม่ต่อยละไอ้เหี้ย
ก็มัดไว้เนี่ยไอ้สัตว์
ไอ้จานแล้วจานไปมัดมันไหมอ่ะ
ผมบอกไปมัดไว้มองไม่ชัด
จ
เข้าใจอ่านยังว่าเป็นไง
านผมว่าเอาน้ำล้างหน้าล้างร่องก่อนเถอะ
ล่องไม้เหรอ
ผมสงสารตูดเขาว่า
โอ้ นี่ถ้าใครตกลงไปหาทางขึ้นไม่ได้เลยนะครับเนี่ย
โอ้ยเย็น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 
พี่หนาวตูดค่ะ
หนาตูด นักมวยเป็นตุ๊ดดีกว่าเนี่ย
อันนี้เขาเรียกทำช่องฟิต
พร้อมไหม ยกที่สามเดินทางมาถึงแล้วเสียงปีกกองเร่งขึ้นครับ จดจดจ้องจ้องเข้าหัววงในไม่ไหวแล้วไล่มือกันไปไล่มือกันมาไล่มือกันไปไล่มือกันมาเล่นแล้วเล่นแล้วเขาทั้งสองคน
เอ้ย
君のとのされなくにがねにとうすねやねなくてにな
โอ้พี่เบลเหม็นจริง รูปร่างไม่น่าเป็นกระเทย นิดน้อยนิดเดียวไปสู้เขาหน่อยนะ
แม่ไม่ใส่เสื้อในด้วย
เฮ้ย
มันหน้าอกใหญ่เสียงปีกองดังขึ้นครับ เล่นขึ้นเล่นขึ้นพร้อมแล้วจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องจดจดจ้องจ้องเข้าหัววงในหัววงในฮุกไปฮุกมาฮุกไปฮุกมารามันสะบัดหลุดรามันศอกขวา
โอ้โหเฮ้ยตายแล้วแย่แล้วโอ้โห โอ้ท่าล้มเซ็กซี่มากเลย
ไทย น็อกไปแล้วแพ้ครับผม
แพ้
แพ้
เย้
สนามครับแพ้สนาม
ไม่ได้เหลืองเลย
แพ้สนาม เฮ้ย ใครเอาพี่ปูพงศิษฐ์มาแบกเป
จับพลิกเลยพลิกเลยพลิกตัว
ทหารเรา
พี่ยกพี่
หัวหน้าที่ตูดมนุษย์เหรอ
โอ้ยมันเอามูไปเฉือนเลย
ไปใส่เปสนามไป
อีหน้ามึง
ลอช
แล้วทำไมไม่อุ้มกูไปข้างในอ่ะ มึงทำกับลูกพรเทพอย่างนี้ได้ยังไงเนี่ย
อุ้ยตายแล้วลูกพรเทพพรทวี
เป็นลูกชายเหรอ
ลูกบุญธรรมค่ะ
เออใช่ดีแล้ว ไป
ไปยังพี่
อ่ะ
ไปได้ยัง
เก็บซากไว้ด้วย
อ่ะเขาถามได้ยังพี่
ว่า
ตั้งแต่กูมาเนี่ยกูยังไม่เห็นห้องน้ำเลย
นู่นถามป้าทิ้งดิเขามีป้าน้ำไหลป่ะ ไม่ไหล
อุ้ยตายแล้ว
น้ำไม่ไหล
นี่ไงเขามีไอ้กระชังปลาว่างอยู่
โอ้โหผายแค่นี้ก็เหม็นอยู่แล้ว ให้ลงกระชังปลาอีก
เหม็นขนาดนั้นเลยเหรอเฮ้ยพี่เต๋าลองเลย
ไม่เล่น
เอาผาเขาไปด้วย
ไป
หัวหน้าครับไอ้นี่จะอยู่ได้อีกกี่วัน
โอ้ยถุมเทจังเลยเดี๋ยวเขาไล่ออกแล้วไม่ต้องเล่นมาก
ไอ้หมอน้อย
เอาไงเฮ้ยไอ้หมอน้อย
เฮ้ย
มึงแน่จริงก็เข้ามา
ไม่เห็นเหรอวะโอ้ อยากเจอมาเลย
ต่อยมันเลยเจ้านาย
ว้า
เริ่มแล้วครับระหว่างจมื่นไวยกับหมอน้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ยังไง
เฮ้ย
โอ้ยโดนเอาคืน อย่าไปยอมอย่าไปยอม
เฮ้ย เฮ้ย ว้าเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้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  ไอ้
โอ้ย
เก่งได้ไหมวะ
เฮ้ยพี่ไว้
ไอ้พล
ไอ้ไว้
นี่มึงไอ้
มึงจะฆ่าน้องเหรอ
คุณพ่อ
มึงเก่งมากเหรอ
คุณพ่อถูกจับตัวไม่ใช่เหรอ
ถ้ามึงเก่งมาก มึงมาเจอกูไอ้ไว้
เดี๋ยวก่อนครับคุณพ่อนี่เป็นอะไรนะครับ
เข้ามา เข้ามา
เดี๋ยว
เดียวพี่คุณแผนออกไม่เห็น
คุณ